สวัสดีครับ ที่มองเห็นนี่คือนะครับ เป้าหมายนะครับที่ผมจะออกไปหาล่าผึ้งไปหาฮังมิมนะครับ ลงทงหาตามป่ายูคาลิปตัสตามต้นกระถินณรงค์ตามกอไผ่นะครับ เป็นวิถีชีวิตอีสานนะครับ ที่มองเห็นสูงๆนะครับ นี่นะครับ จุดประสงค์หรือว่าเป้าหมายที่ผมต้องไปนะครับ ต้องไปเข้าป่า เป้าหมายที่ผมจะไปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่ให้เกียรติติดตาม กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับ ในช่องของผมก็แล้วกันเนาะครับ ขอบคุณ FC ทั่วประเทศนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นความสุขของผมเองนะครับ หลายคนอาจจะมองว่า อาจจะคิดว่านะครับ บ่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ไปเมื่อยบ่นะครับ ถึงสิเมื่อยผมก็มีความสุข ความสุขใจเนาะ เพิ่นว่าความสุขใจของไผของมันครับ คือนะครับ เป้าหมายเนาะครับ ผมสินะครับ ออกล่านะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันเนาะครับ ไปหาผึ้ง ผึ้งเดือน 5 ผึ้งเดือน 5 มิมเดือน 5 นะครับ น้ำเต็มหัวน้ำใหญ่ครับ ช่วงนี้นะครับ กำลังเข้าช่วงนะครับ หลังสงกรานต์นะครับผม หลังสงกรานต์ครับ หลังสงกรานต์แล้วนี่นะครับ ครับ เป้าหมายต่อไปนะครับ กดติดตามไว้เลยครับผมนะครับ ติดตามไว้เลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม สวัสดีครับ